สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะตอนนี้นะคะแหม่มก็จะพามาชมที่ดิน 9 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนะคะนครราชสีมาเนี่ยนครราชสีมานะคะ เพียงแค่ 7 กิโลเมตร แปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลพันดุงอำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็คือเป็นที่ดินด้านการเกษตรโดยเฉพาะเลย ปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำนาแล้วนะคะ เจ้าของไม่ได้ทำนาแล้วก็เลยแจ้งขายมานะคะ แล้วก็แปลงนี้เราขายถูกมากๆนะคะ ราคาถูกมากๆ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ทาง คำอธิบายใต้คลิปนะคะ จะมีราคาแจ้งเอาไว้ ส่วนของแปลงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นที่นาแล้ว เจ้าของก็ยังจะมีบ่อน้ำ2บ่อนะคะ จะอยู่ตรงนั้น1บ่อ แล้วก็ตรงนู้นอีกบ่อหนึ่งนะคะ ในบ่อน้ำก็จะปลูกแบบต้นยูคาลิปตัสนะคะ ล้อมเป็นแนวเอาไว้ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหน้าเนี่ย เขาเรียกว่าแบบที่รับน้ำด้านการเกษตรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย หากลูกค้าต้องการที่จะทำการเพาะปลูกนะคะ หรือว่าทำนาก็ได้ เพราะราคาเขาถูกอยู่แล้ว ราคาถูกมากๆ และที่สำคัญนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดง นส.4 จ.พร้อมโอนนะคะ นี่เลยนะคะ หากสนใจนะคะ โทรสอบถามแหม่มได้นะคะ ที่เบอร์ 063 841 2188 นะคะ